รายงานผลการปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืนประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567
ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืนดำเนินการจัดโครงการ Library on the Move โดยมีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชน ให้บริการบริการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศโดยใช้ระบบ LRLS มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมและส่งเสริมการอ่านผ่านเพจ Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืน แนะนำหนังสือน่าอ่านให้กับผู้ใช้บริการและส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมงานการศึกษาต่อเนื่องณห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์
ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ห้องสมุดประชาชน และระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ LRLS จำนวน 20 เรื่อง กิจกรรมครอบครัวรักการอ่านจำนวน 3 ครอบครัวมีผู้ใช้บริการจำนวน 11 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษาสกร จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษากิจกรรมแฮปปี้คาราโอเกะเพื่อสร้างความเพลิดเพลินให้กับนักศึกษาหลังการเรียนกิจกรรมบันทึกรักการอ่านและแนะนำหนังสือน่าอ่านให้กับนักศึกษาเพื่อต่อยอดอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จัดกิจกรรมในรูปแบบนำกล่อง Happy Book Box กล่องสุขสนุกอ่านไปจัดกิจกรรมอาทิเช่นเกมการศึกษาหนังสือนวนิยายอีบุ๊กใบความรู้เรื่องสุขภาพเป็นต้นจัดกิจกรรมณตลาดสดเทศบาลตำบลเชียงยืนจำนวน1ครั้งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 40 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน 1. ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบที่อ่านหนังสือบ้านหนังสือชุมชน 2. จัดกิจกรรมโดยบริการยืมคืนและหมุนเวียนสื่อให้บริการภายในหมู่บ้าน 3. มีผู้ดูแลรับผิดชอบให้บริการ กิจกรรมส่วนใหญ่ที่ผู้ใช้บริการให้ความสนใจ 1. อ่านหนังสือพิมพ์ วารสาร นิตยสาร 2. อ่านหนังสือนวนิยาย 3. ผู้ปกครองอ่านนิทานให้เด็กฟัง 4. การอ่านผ่าน QR Code และแฟนเพจ Facebook กิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 52 คน